อ๋อ อำเภอใช่ไหมคะ
คนหนึ่งตอนเช้าคนหนึ่งตอนเย็น
ค่ะค่ะ เดี๋ยวหนูแบ่งกันกับท่านรอง
เดี๋ยวผมมีแทรกผมมีแทรกผมแทรก
ครับผม ฮัลโหล
ครูบอย เวลามีงานอย่างนี้ถ่ายวิดีโอเนี่ยเด้อเวลาทำคลิปเราบ่มีงาน <laughs> บ่วิดีโอ ครูคอมถ่ายร่วมไปเลยยามมีงานมันจั่งบ่ต้องหายาก
ผมไม่คาดหวังครับท่านรอง
เอาโทรศัพท์ไม่ได้บ่
ไม่ผมมันความจำมันไปเลยครับ
ไม่หมายถึงว่าคือพอเราถ่ายแล้วเราเอาขึ้นไดรฟ์ไว้ไง เวลามีทำวิดีโอเราก็ เออ เอามาจั่งซี้นะอย่างอันรูปภาพผอ.จั่งซี้ก็ถ่ายเลาไว้แหน่หายากยากผอ.หารูปภาพยากยาก
อุ้ยตากล่องมากตากล่องมากสุดท้ายแล้วข้าง
เออ หารูปเลายากคือหยังนี่เดะ
แต่ว่ามัน